จะเป็นยังไงสตาร์ทเลยครับ ก็อยู่กับผมช่องโอรน นักชิวนะ นี่ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวรถ โซนิกนะ นี่ เราให้ดูรอบๆกัน แคมเต้าหัว
ก็คือไปแข่งให้เรา
ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ พี่อันนี้ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ปืนนะ มาไล่ ราคาอะไรแต่งดูว่า แต่งไปหมดกี่บาทนะ เริ่มจากไหนก่อนครับ
เริ่มจากล้อนะครับ กับซี่
ล้อ
คู่หนึ่งก็ตกอยู่ที่ ประมาณ พันพันหนึ่ง
ประมาณพันหนึ่งนะทุกคน
ครับ กับดุมนะครับหน้าหลังเรียบร้อย
ดุมหน้าหลังเป็นทองเรียบร้อย
ครับ อยู่ที่พันพันสองครับ
ราคาพันสอง
ครับ
แล้วก็
เขาบอกโชว์ครับ
โช้คกึ่ง
ครับ คู่นี้อยู่ที่ห้าร้อยนะครับ
คู่ห้าร้อย
แล้วแกนทอง
แกนอันนี้ทอง
ครับ คู่นี้อยู่ที่หกร้อยครับ
หกร้อย
แล้วก็สายสวิตช์ครับ
นี่เห็นไหม
นี่ครับ สวิตช์แท้ครับ
นี่ของแท้ราคากี่บาทครับ
แปดร้อยครับ
แปดร้อย
แล้วก็หม้อน้ำ ซี วี
หม้อน้ำทีวี
พันร้อยครับ
มาดูทางนี้ครับมา
แล้วก็ปั๊มครับ นิคินหมุดทอง อยู่ที่พันสองครับ
นี่ซื้อมาเป็นคู่
ประกับครับ โดมิโนเอ็กครับ
ราคา
สี่ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบ
คอยไฟแต่งครับ
ไฟไฟแตก
ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยครับ
สามร้อย
เยโยงครับ งานหน่วยครับหกร้อยห้าสิบ
ก็อันนี้ก็ไล่เป็นน็อตทองนะคนนี้
น็อตทองครับน็อตแข็ง ซ้ายขวาเลยนะครับ
ก็
แล้วก็ดึงดำครับ งานหนุ่ยครับ ห้าร้อยห้าสิบครับ ท่อครับอ้วนอเงิน สั่งตีแท้ครับปีสองพันสิบหก สามพันเก้าครับ อาร์มครับ
อาร์มเป็นของ
ของ ที ที เค ครับ
นี่ ที เค
งานถูกครับ เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็
แกนล้อครับ ทอง ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
มือลิงครับ งานหนุ่ยเลสซิ่งครับ ของแท้นะครับ มีโลโก้ ร้อยยี่สิบครับ
ราคาร้อยยี่สิบ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดุมดุมเจาะนะทุกคนนี่
ครับ
ดุมสเตอร์เรียบร้อย ดุมเจาะ
มาฝั่งนี้ครับ
แล้วก็ ตอนนี้ก็มี
สเตอร์ทองครับ
สเตอร์ทอง
ร้อยแปดสิบครับ
นี่ไล่เป็นสเตอร์เท่าไหร่ครับนี่
สิบสี่สามสองครับ
นี่ก็เป็นสิบสี่สามสองนะทุกคนเออประมาณนี้
ชุดโซ่ อาร์ เค ครับ
โอเค แล้วก็ ที่จับสเตอร์ก็เป็นน็อตทองน็อตทองตัวละกี่บาท
ตัวละประมาณ สิบสามสิบบาทครับ
ตัวประมาณสามสิบบาทนะทุกคนเออแล้วก็อันนี้เป็นโช้คโช้คเดิมไหม
โช้คเป็นของไนตันครับ
โช้คในต้น
หกร้อยห้าสิบครับ
โคตรเอาโคตรสุดโอเค แล้วก็อันนี้ทางนี้
เกียร์ต่อครับ แท้นะครับ ยึดหม้อน้ำครับ งานหนุ่ยครับ
อันนี้ก็ไล่เป็นหน้าทอง
น็อตทองครับ
โคตรสุดคันนี้คือผมบอกเลย
เบาะเบาะเบาะ
อันนี้เบาะเป็นของ
เบาะของ พี ดี เอ็ม Racing ครับ
ซื้อมาราคากี่บาท
หกร้อยครับ
อันนี้เป็นรูปเดิมไหมครับคันนี้
คันนี้เป็นห้าสิบเก้าครับ
อันนี้
ห้าสิบเก้าไม่เต็ม
ลูกห้าสิบเก้าไม่เต็ม
ครับ แคมเต้าหู้แปดริ้วครับ
แคมเต้าหู้แปดริ้วนี่มาดู
เต้าหู้ครับ มีสำนักครับ
สำนักเต้าหู้แปดริ้วเออ ก็ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อันนี้ก็เคยวัด จี พี เอส ไหมครับ
ไม่เคยครับคันนี้ยังไม่เคยวัด
อันนี้ก็ยังไม่เคยวัดนะ ถ้าวัดช่วงนี้มันก็ไม่คือหรอกนะเพราะว่าฝนมันตกอ่ะมันถนนมันลื่นเออมันก็ไม่ควรวัด
ปีหน้าเจอกันครับสี่วาล์วหกเกียร์
ก็ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวฟังเสียงท่อได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะฟังเสียงท่อ นี่ผมก็จะให้พี่ปื๊ดมาลองสตาร์ทฟังเสียงท่อดูนะว่า จะเป็นยังไงสตาร์ท
Yeah. I don't believe in destiny.
ก็ประมาณนี้เสียงท่อ นี่ก็เป็นท่ออ้วน ก็ ประมาณนี้ นี่ก็ มันวิ่งไม่ได้นะทุกคน คลิปนี้ผมก็ไม่น่าจะเอาไปวิ่งหรอก เพราะว่า ถนนมันลื่น ก็ มีแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ติดตามในช่องโอโรนักชิวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย